แตกตื่นฮือฮาทั้งเซเว่น หลังพระเอกซุปตาร์คนดังใช้ชีวิตติดดินแวะซื้อของ แน่นอนว่าเป็นพระเอกซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ สำหรับแบรี่ ณเดชน์ คูกิมิยะ หวานใจของนางเอกซุปตาร์ญาญ่าอุรัสยา และจะเห็นจากหลายๆครั้งว่าหนุ่มณเดชน์นั้นเป็นพระเอกที่ใช้ชีวิตติดดินชิวๆ เสื้อยืดรองเท้าแตะก็สามารถออกจากบ้านได้แล้ว ก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังบิดมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่ภูเก็ต ซึ่งหนุ่มณเดชน์นั้นสวมใส่หมวกกันน็อก แต่ที่พีคคือเจ้าตัวไม่ได้ใส่รองเท้าขับรถ ล่าสุดอินสตาแกรมของหนุ่มณเดชน์ได้มีแฟนคลับรายหนึ่งได้โพสต์คลิปของหนุ่มณเดชน์พร้อมกับแท็กภาพมา ในภาพจะเห็นว่าหนุ่มณเดชน์นั้นกำลังยืนให้พนักงานคิดเงินอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์เซเว่น ซึ่งหนุ่มณเดชน์นั้นทำตัวติดดินใช้ชีวิตเหมือนตัวเองนั้นไม่ใช่พระเอกซุปตาร์คนดังเลยล่ะค่ะ